สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่สี่นะครับผม สำหรับวันที่สี่นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่สองนะครับผม วิ่งรูดเจ็ดกับเก้านะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม เก้า สอง เก้า หก สอง เก้า นะครับผม สำหรับเก้า สองนะครับผมเป็นล่างชุดหกตัวนะครับผมแล้วก็เก้า หก เป็นล่างชุดสี่ตัวนะครับผมแล้วก็หก สอง เก้า เป็นชุดสามตัวบนนะครับผม สำหรับเก้า หกมานะครับผม เก้า สอง สายวิ่งสายรูดนะครับผมสามตัวก็เกือบแตกนะครับผม แอดมินให้สอง เจ็ด เก้านะครับผม ออกหก สอง เก้าผิดไปตัวเดียวนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่หก สำหรับวันที่หกนะครับผมเลขในตารางจะมีเก้า ห้า หนึ่ง สี่ สอง เจ็ดนะครับผม มันจะอยู่ที่เก้า สอง และก็ห้านะครับผม สำหรับเก้านะครับผมจะมีเก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ และก็เก้า เจ็ด สองจะมีสอง หนึ่ง สอง สี่ สองห้า แล้วก็สองแปด ห้าจะมีห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเก้ากับห้าหกก็อย่าลืมนะครับผม กันจะมีเก้าศูนย์นะครับผม สองสาม และก็ห้าเจ็ด สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีเก้าเก้า สองสอง และก็ห้าห้านะครับผม สำหรับสามตัวนะครับผม แอดมินจะจับในตารางนะครับผมคือสี่เจ็ดหนึ่งนะครับผม หกเก้าสี่ เจ็ดสองแปด แปดห้าสี่ แล้วก็เก้าสองห้านะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมในงวดประจำวันที่หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดมินให้เด่นอยู่ที่เก้าวิ่งรูดสองกับห้านะครับผม สำหรับเก้านะครับผมจะมีเก้าสี่ เก้าสาม แล้วก็เก้าเจ็ด สำหรับสองนะครับผม สองหนึ่ง สองสี่ แล้วก็สองแปด ห้าจะมีห้าหก ห้าเก้านะครับผม ห้าสาม แล้วก็ห้าสี่ สำหรับในชุดกันนะครับผมมีเก้าศูนย์ สองสาม แล้วก็ห้าเจ็ด เบิ้ลสองสอง ห้าห้า สำหรับสามตัวนะครับผมมีสี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองแปด แล้วก็ เก้าสองห้า นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอตตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ